มารอใส่บาตรแล้วเช้านี้
น้องไผ่มีสองลูก เออสองลูกเอง นะเออไปเออเยี่ยมมาก อืมไปเลยปูมุ่นเลย
มันเป็นยังวะ มันตึงอยู่เลยนะใส่ก้อนรอเนาะ ลงไปหรอวะ ที่เรื่องเนาะ
ไป เยี่ยมมากจริงใช่ปะ
โอ้ยเด็กวัดเก่าเนาะ
อนาคตไปไกลเถียถ้ามีคารถ
มี ไม่ตาใส่บาตรกัน
เลมอนชู
ใส่บาตรเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนไปขึ้นรถไปรถ
ไปโรงเรียนบ้านเราใหญ่ไหม ไปโรงเรียนบ้านเราใหญ่ไหม
เฮ้ยรถนะลูก
โรงเรียนว่างๆไหมโรงเรียนว่างๆไหม
รถกระถิ่นหมด
ปอรุ่งเรือง